นี่เธอก็อย่าลืมควงคุณอิดมาพักผ่อนด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
พูดถึงคุณอิดน่ะเงียบไปเชียวนะโอปอ
นี่เอลปอ ฉันถามจริงๆเลยนะว่าเธอกับคุณอิดนี่เป็นแฟนกันหรือยังจ๊ะ
ฉันกับคุณอิดน่ะเหรอ ถ้าไม่เป็นแฟนกันแล้วจะเรียกอะไรล่ะ
จริงเนี่ย ถ้าเป็นก็ควงมาให้ดูสิจ๊ะจะได้เชื่อไง
แล้วก็ควงอย่างเดียวก็ไม่พอนะจ๊ะต้องจุ๊บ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 ให้พวกเราดูด้วยนะจ๊ะ
คุณอิดเนี่ยนะเขาเป็นสุภาพบุรุษเขาไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่นอน ถ้าพวกเธอสองคนไม่เชื่อนี่นะก็ไม่เป็นไร แต่ฉันกับเขาเนี่ยแค่มีกันและกันอยู่ในใจแค่นี้ฉันก็พอใจแล้วล่ะ
อุ้ยไปหาอะไรกินกันเถอะฟังโอปอแล้วหิวมากๆเลยอ่ะ
อ้าวเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ
อะก็ฟังแล้วก็อิจฉาไงเพราะตอนอิจฉามันทำงานหนักๆๆๆน้ำย่อยในกระเพาะมันก็สูงปี๊ดล้นกระเพาะมาเข้าใจอยากเกี่ยวกันนะ
ยา นั้นเธอสองคนกลับไปก่อนแล้วกัน
เหรอ
เออ นะแค่จ้า
เจอกัน
เจอกัน ทนหิวอีกนิดก็ไม่ได้นะเชื่อแกเลย
นี่เธอก็คนมันหิวนี่นะ ร้านเนี้ยอร่อยมากขอบอกวันนั้นออกทีวีนะจ๊ะการันตี5 ดาวเลย confirm ถ้าไม่อร่อยให้ตบเลยนะยะเดี๋ยวทานเสร็จแล้วแล้วเธอก็ไปส่งฉันตรงบ้านนึงเลยไปนี้เคยไปใช่ไหม
เออรู้นะไปเร็วหิวก็เข้าไปสิ
คนบ้านใกล้กับอาหารอร่อยเนี่ยเธอก็ต้องเลือกฉันใช่ไหม
จะรับอะไรดีคะ
เอาอะไรดีอะ
โอ๊ย ผัดบรอกโคลีอ๋อกุ้งสดด้วยนะใส่กุ้งสดด้วย
เอา แฮกกึนนะคะแฮกกึน
เลิศ
นะ
แล้วก็ โอ้ยนี่เลย ยำผักบุ้งทอดกรอบขอกรอบกรอบนะจ๊ะ
อะไรอีกอะไรอีก
เธอต้องชอบ ต้มยำทะเลรสแซ่บๆนะรสแซ่บๆโอปอ ช่วยฉันสั่งหน่อยสิยะน้องเขารออยู่ โอปอใครอ่ะเธอรู้จักกับเขาเหรอ
โจทย์เก่า จำคนที่ฉันเคยเล่าให้เธอฟังได้ไหม
อ๋อที่พี่ชายมันอ่ะขับรถชนนิรชาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวกันนะ โอ้ยตายแล้วแล้วที่มันตบเธอที่ตลาดเมื่อเร็วๆนี้อีกใช่ไหม
ใช่
อุ้ย ได้เวลาเช็คบิลแล้ว ลุยเลยเพื่อน ตบเลย ตบ
เดินเข้ามาหน่อยสิ
ตบเลยเอาปอกเอาเลยจับตบจับเลย เอาปอกจับ ไปเพื่อฉันจับ
โอปอค่ะ อ๋อ ไม่ทำอะไรพิเศษค่ะ จริงเหรอคะ ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ฉันหมดอารมณ์จะทะเลาะแล้วฉันไปหาแฟนฉันดีกว่า ถือว่านี้นะแกโชคดี ไป ไป
เหลือออกไปสิยวนออกไปอย่าให้เขามาในร้านอีกนะ
คุณฝน คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
ขอโทษนะครับที่ผมมาสาย
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ คุณอิดมาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อ ผมมาจากที่ทำงานนะครับ
พักนี้ ไม่เจอคุณอิดที่บ้านเลยนะคะ คุณมังกรบอกว่าคุณอิดไปเดินป่า กลับมานานแล้วเหรอคะ
อ๋อ ก็ สักพักหนึ่งครับ
โอปอสั่งให้เองอะค่ะ ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากครับ แล้ว โอปอล่ะครับ มาจากที่ไหน
ร้านอาหารนะคะ สะใจมาก
ทำไมล่ะครับ มีอะไรมากกว่าทานอาหารล่ะครับ
โอปอไปเจอยายตัวแสบมานะสิคะ ยายคนนี้นะคะเกี่ยวข้องกับคุณอิดด้วยนะคะ
เกี่ยวยังไงครับ
ก็มันเป็นน้องสาวของคนที่ขับรถชนนิรชานะสิคะ
แล้ว โอปอจำน้องสาวเขาได้ด้วยเหรอครับ
ได้ค่ะ โอปอมีเรื่องกับมันมาหลายครั้งแล้วล่ะค่ะพอเจอกันวันนี้นะคะก็เลยตบสั่งสอนมาซะหน่อย
แต่ผมว่า คนที่มีการศึกษาสูง มีการอบรมที่ดี มีชาติตระกูลดีเนี่ย ไม่น่าใช้กำลังกันแบบนั้นเลยนะครับ
คุณอิดพูดเหมือนผู้ใหญ่สั่งสอนเด็กเลยนะคะ แต่ก็จริงกับคุณอิดนะคะ โอปอยอมรับค่ะ ว่าคุณอิดพูดถูก
ขอบคุณครับ ที่รับฟังความเห็นของผม มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอก
ว่ายังไงคะ
เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของคนที่ขับรถชนนิรชานะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
คุณอิดพูดแบบนี้ได้ยังไงคะ คุณอิดไม่รู้สึกเจ็บแค้นพวกมันบ้างเหรอคะ
มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนี่ครับ คนที่เขาทำผิด เขาก็ติดคุกรับโทษของเขาไปแล้ว ครอบครัวของเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย
แต่ว่า
โอปอไม่เห็นด้วยกับผมแล้วครับ
เปล่าค่ะ ก็ได้ค่ะ โอปอจะพยายามไม่อาฆาตแค้นพวกมันอีก
ดีครับ ทานนะครับ
ว่าไงครับเจ้านาย อะไรวะ นี่แกจะไม่เข้าออฟฟิศอีกแล้วเหรอ เฮ้ยอิด แกคิดว่าแกเป็นผู้บริหารของที่ไหนกันแน่วะเนี่ย หมูนี้นี่แกชักจะใส่ใจครัวแม่หมูมากกว่าเคเคคอปซะอีกนะ เออตามใจแก แต่อย่าลืมนะเว้ย มะรืนนี้เรามีนัดกับพวกญี่ปุ่น พลาดไม่ได้นะเว้ย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรซีเรียสหรอกนะ หวัดดี
ครัวแม่หมู คืออะไรอะ
<laughs> ขอบใจมากๆนะจ๊ะหนูมุ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพี่จะสืบต่อเองไม่ยากเลย
ใครโทรมาเหรอคะ
ก็ หนูมุ้ยเด็กของเธอไงล่ะจ๊ะ
ว่าไงเหรอคะ
ก็แค่โทรมารายงานว่าที่อิดมันหายตัวไปทุกวันทุกวันเนี่ย มันไปอยู่ที่ครัวแม่หมู
ครัวแม่หมู คืออะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าคงสืบได้ไม่ยากหรอก <laughs> ยังไงก็เถอะ งานนี้อาจจะได้ซัดมันอีกสักหมัดสองหมัดก็ได้ เพราะรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยนะหมัดฉันเข้าเป้าตลอดเลย อย่างนี้อีกไม่นานมันจะต้องโดนฉันน็อกแน่ๆ
งั้นเราก็ใกล้จะรวยกันแล้วสิคะ
แน่นอนแต่ที่รัก แล้วถ้าเกิดฉันได้เป็นประธานนะ ฉันก็จะโกงได้มากกว่าทุกวันนี้อีกหลายร้อยพันเท่าเลยแหละ
ดีจังเลยค่ะ และอย่าลืมให้โบนัสเมียด้วยนะคะ
เอาหน้าไว้ว่ากันทีหลังแล้วกัน ครัวแม่หมู